เมื่อวานเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจของชุดปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาลเลยนะคะร่วมๆสิบนายเขาขับรถกันค่ะขับรถสะกดรอยตามความเคลื่อนไหวของนายเมธีอมรวุฒิกุลเป็นดารานะถ้าเห็นหน้าค่าตาคงจะทราบกันดีเป็นดาราเสื้อแดงแล้วแล้วนายเมธีเนี่ยเขาตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินนะคะทางเจ้าหน้าที่เขาสะกดรอยเพราะว่าเขาไปสืบทราบ บอกว่าในรถของนายเมธีคนนี้ได้มีอาวุธปืนสงครามของทางราชการที่หายไปจากเหตุการณ์ปะทะเมื่อ สิบ เมษายนมีไว้ในครอบครองเจ้าหน้าที่เขาก็สะกดรอยตามไปเรื่อยๆนะคะจนไปถึงทางเข้าอาคารสินธรทาวเวอร์ตรงเขตคลองสานก็แสดงตัวเรียกตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายนะคะพอเข้าไปตรวจค้นในรถเนี่ยปรากฏว่าไปเจอไปเจอเป็นอาวุธปืนทาโวที่มีประสิทธิภาพการสังหารเท่ากับ
อืม
เอ็ม สิบหก
โอ้โห
นะบอกว่าเป็นอาวุธสงครามที่มีอำนาจการทำลายล้างเนี่ยหนึ่งกระบอกด้วยก็เลยต้องนำตัวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนนะการนำตัวเนี่ยรายงานข่าวเขาบอกว่าควบคุมตัวนายเมธีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไปสอบสวนที่ค่ายอดิศรศูนย์การทหารม้าของสระบุรีป้องกันการสกัดกั้นแล้วก็การแย่งตัวจากทางเสื้อแดงด้วยแต่ถ้านักข่าวไปถาม ในมุมแกนนำนปชอย่างนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเคลื่อนไหวของนายเมธีเป็นอิสระไม่ได้ผูกพันกับมติแกนนำแต่อย่างใดแต่เป็นแนวร่วมคนหนึ่งที่อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มาเช่นเดียวกับนายทอมดันดีนะแต่เมื่อมาก็ได้ขึ้นพูดไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายเมธีนะคะว่าจะให้แกนนำส่วนกลางดำเนินการช่วยเหลือยังไงถ้ามีการประสานเข้ามาแกนนำก็พร้อมให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายด้วย
อืม
ก็เลยถูกคุมตัวเรียบร้อยแล้ว
ที่ยุ่งก็ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
คือเมื่อวานนายกก็บอกว่าพอเวลาจับได้เนี่ย ก็จะบอกว่า เป็นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่กลุ่มนี้
อืมอ่าไม่ใช่มติจากแกนนำเนาะ
อืม ไม่ใช่มติตรงเนี้ยที่ที่มันยุ่งแล้วมันสับสนเพราะว่าคือก็ไม่รู้คือในกลุ่มเสื้อแดงก็มีหลายหลากหลายไงฮะก็มีพี่น้องประชาชนที่ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจก็มีก็ต้องยอมรับตรงๆไปด้วยด้วยใจไม่ได้ไปด้วยเงินด้วยอะไรก็มีนะฮะเยอะด้วยแล้วก็บางส่วนอาจจะมีประเด็นเรื่องของที่ทางรัฐบาลมองว่ามีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าก็เป็นคำถามรวมทั้งกลุ่มที่ทางฝั่งสชก็บอกเป็นพวก
ค่ะใช่
hardcore โหรุนแรง ที่กังวลก็คือตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหา